สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟยจะมาแจกของนะคะ giveaway ซึ่งของในครั้งนี้เนี่ยแบรนด์ BEAUTYCOTTAGE นะคะเฟยก็ขอขอบพระคุณแบรนด์ BEAUTYCOTTAGE มากๆเลยนะคะซึ่งเฟยแจกใน Facebook แล้วก็ Instagram ไปแล้ว ถ้าเกิดใครอยากร่วมสนุกก็ไปร่วมสนุกได้นะวันนี้เนี่ยเฟยจะมาแจกใน YouTube นะคะ ใน YouTube แจก สอง รางวัลเป็นสีเดียวกันเลยก็คือเป็นตัวนี้นะคะ เป็น อายแชโดว์ของ BEAUTYCOTTAGE นะคะ เป็น BEAUTYCOTTAGE Gorgeous Beauty Five in one Shadow แบบนี้ อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะจะให้ดูนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่เฟยจะไม่สวอตนะคะ เพราะว่ามันเป็นของใหม่ เฟยจะแค่แบบเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะเห็นไหมสวยงามนะคะ แล้วก็เปิดมานะคะ จะมีทั้งหมด ห้า สีเลยนะคะ สวยมากนะคะ นี่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีโทนแบบนี้แล้วก็มีกระจก ซึ่งในวันนี้เฟยจะเอามาแจก สอง รางวัลนะคะ สีเดียวกันเลยนะ ซึ่งกติกาก็ง่ายๆ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือกดรับสมัครข้อมูลนะคะ ช่อง YouTube ของเฟยนะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือกดไลค์คลิปนี้ ข้อที่สามนะคะ กดแชร์คลิปนี้นะคะเอ่ออย่าลืม แฮชแท็ก เอ่อ เอช บี ดี เฟฟี่ นะคะ ก็คือ Happy Birthday เฟฟี่ แล้วก็กลับมาเม้นชื่อที่อยู่นะคะ พร้อมอวยพรนะคะ ให้เฟย์สามคำนะคะ แค่นี้เองนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ร่วมลุ้นตัวนี้แล้วนะคะ วันนี้เฟย์ก็ไปแล้วมาแบบสั้นๆไม่มีอะไรมากนะคะ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย